สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเต้วางบอลครับวันนี้ครับคัดหนึ่งตัวเน้นไปดูซิว่าเป็นทีมไหนครับ หนึ่งตัวเน้นครับประจำวันพุธครับที่ยี่สิบสามนะครับเมษายนครับวันนี้ครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหนึ่งนัดกลางสัปดาห์ครับเวลาตีสองครับทางด้านของอาร์เซนอลครับเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับวันนี้ครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์และวันนี้ครับทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดมานะครับค่อนข้างแพงสักนิดหนึ่งครับหนึ่งช่วงตัวไปหนึ่งช่วงตัวครึ่งไหลแล้วไหลอีกครับไหลไปนะครับจนสุดแล้วตอนนี้ครับดูแล้วนะครับกระแสนะครับมันชัดเจนครับทางด้านของอาร์เซนอลครับดูดีชัดเจนครับและ head to head ที่เคยเจอกันมาทางด้านของอาร์เซนอลเก็บชัยไว้ได้หมดครับที่เจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซและคริสตัลพาเลซช่วงหลังนะครับฟอร์ม drop ไปนะครับและเกมเยือนสองนัดหลังครับแพ้รวดๆเลยนะครับดูแล้วฟอร์มนะครับวันนี้นะครับทางด้านของอาร์เซนอลดูดีกว่าชัดเจนครับแล้วตัวผู้เล่นนะครับค่อนข้างนะกลับมาสมบูรณ์นะครับและพร้อมนะครับวันที่สามสิบนี้ครับเขาจะเจอกับปารีสนะซังแชร์แมงนะครับในบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้ววันนี้ครับนะเขามีเวลาถึงเจ็ดวันครับและวันนี้หนึ่งเกมที่เขาจะต้องเน้นครับในพรีเมียร์ลีกดูแล้วครับกระแสอย่างนี้ชัดเจนครับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับจะทำผลงานในบ้านนี้นะครับที่เจอกับคริสตัลพาเลซชนะได้อย่างง่ายๆครับดูแล้วหนึ่งตุงมีแน่นอนครับรอเม็ดสองเม็ดสามอย่างที่เห็นนะครับอาร์เซนอลนะครับจะยิงเป็นกอบเป็นกำเลยช่วงนี้ครับฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นและให้เลือกเชียร์ครับหนึ่งทีมแรกอาร์เซนอลวันนี้ไม่ผิดหวังครับและถ้าใครอยากได้แนวทางมากกว่าหนึ่งทีมหน้าช่องอย่างนี้ครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์แล้วครับในครอบครัวครับอ่านสนิทสกิดมาได้เลยครับจะดึงเข้ากลุ่ม วี พี ทุกกลุ่มและแนวทางในครอบครัวครับมันสดชื่นจริงๆครับอยากจะให้เปิดใจเข้ามานะครับไปรับแนวทางในครอบครัวครับจะดึงเข้ากลุ่ม วี พี ทุกกลุ่มเลยนะครับถ้าใครอยากเข้ามานะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกรายการโปรดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเต้ลงบอลด้วยนะครับทำคลิปดีๆหนึ่งตัวเน้นและมาฝากทุกเพื่อนพี่ๆทุกวันเลยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้พี่ดูบอลอย่างมีความสุขและรวยๆเฮงๆไปกับผมเต้ลงบอลนะครับสวัสดีครับ